เมื่อพี่เฟิร์สเข้าห้องส้วม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเร็วมาก เกิดขึ้นอะไรยังไง เดี๋ยวมามีพาไปดูค่ะ
ตอนนี้เธอกับโถส้วมคงมีความสุขกับการขี้แตก
อุ้ย
ฉันรู้ การดมกลิ่นมันช่างยาก
และแล้วก็มาฟังกันชัดๆค่ะ ว่าอีหลายุกิร้องเพลงหน้าห้องส้วมเมื่อพี่เฟิร์สเข้าส้วมว่ายังไงกัน ไปฟังกันชัดๆเลยค่ะ
ตอนนี้เธอกับโถส้วมคงมีความสุขกับการขี้แตก
อุ้ย
ฉันรู้ การดมกลิ่นมันช่างยาก
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนได้ฟังกันชัดๆแล้ว แต่งเองร้องเองโดยนางเอกสาวน้อยมหัศจรรย์น้องยูกิเพ็ญผกานะคะ ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งหลงรักเธอนะคะ ฝากติดตามช่องมามีตู่ประกายดาวด้วยนะคะ รักนะคะ เดี๋ยวจะมามีจะนำคลิปน่ารักน่ารักของอีหลายูกิมาให้ชมอีกค่ะ สวัสดีค่ะ